สวัสดีครับ มาถึงยอดเขาช่องลมนะครับ นี่นะครับเป็นพระประธาน พระสรรเพชญจักรพรรดิสุวรรณบรรพตบริรักษ์นะครับ หรือหลวงพ่อ ทองสำเร็จนะครับ สร้างถวายวันที่ 27 ตุลา 2565 นี้เองนะครับ เกือบปีแล้วนะครับ สวยมาก บรรยากาศร่มพอดีนะครับ อยู่บนยอดเขา นี่ แล้วก็มี พระเจดีย์
คุณน่ะกุหลาบสวยด้วย